สวัสดีครับวันนี้จะเนื้อหาครูผู้ช่วยอาชีวะนะครับ การวัดผลและประเมินผล การศึกษานะครับ วันนี้จะเน้นเนื้อหานะครับ เพราะว่าข้อสอบนี้อยู่ที่ไฟล์หนึ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้ อาจจะมาอัดตรงนี้ครับ ก็จะ มีเสียงนกนิดนึงนะครับ เรามาดู ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวัดผลและประเมินผลการศึกษานะครับ ตัวนี้เป็นภาคขอตัวสุดท้ายแล้วนะครับ จะไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าครบทุกหัวข้อแล้วนะครับ เป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวัดผลและประเมินผลการศึกษา ความหมายของการวัดผลประเมินผลการศึกษานะครับ ก็คือการวัดผลคือ กระบวนการหาปริมาณหรือจำนวนของสิ่งของต่างๆ โดยใช้เครื่องมืออย่างใดอย่างหนึ่ง ผลการวัดจะออกมาเป็นตัวเลขหรือสัญลักษณ์นะครับ เช่น นายแดงสูง 180 เซนติเมตร เครื่องมือคือ ที่วัดส่วนสูง วัตถุชิ้นนี้หนัก 2 กิโลกรัม เครื่องมือคือเครื่องชั่ง การวัดผลนะครับ หมายถึงกระบวนการกำหนดตัวเลขให้กับสิ่งของที่ต้องการวัด โดยค่าที่สามารถบ่งชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างลักษณะนั้นอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการวัดผลคือ กระบวนการที่ได้มาซึ่งข้อมูลนะครับ ตัวนี้กระบวนการที่ได้มาซึ่งข้อมูล นะครับ ตามจุดมุ่งหมายของการสอน โดยใช้เครื่องมือ ประกอบไปด้วย วิธีการทางการศึกษาได้มากมายหลายวิธีนะครับ การทดสอบการสังเกตพฤติกรรมผู้เรียนการสอบถามสัมภาษณ์ การดูจากผลงานที่ส่งจากปฏิกิริยาการเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนการรู้นะครับ ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการวัดนี้จะนำ ไปสู่ขั้นตอนการประเมินต่อไป นะครับ การทดสอบการศึกษานะครับ หมายถึงกระบวนการวัดอย่างหนึ่งที่กระทำอย่างมีระบบเพื่อให้เปรียบเทียบความสามารถของบุคคลโดยข้อสอบหรือคำถามไปกระตุ้นให้สมองแสดงพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งออกมานะครับ พอมีการทดสอบแล้วมันต้องมีการประเมินผล ครับทีนี้เรามาดูการประเมินผล การประเมินผลหมายถึงการตัดสินหรือ วินิจฉัยสิ่งต่างๆที่ได้จากการวัด เช่นผลจากการวัดความสูงของนายแดง 180 เซนติเมตร อาจจะเป็นประเมินว่าเป็นคนสูงมาก ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนไม่สูงก็ได้ ผลจากการชั่งน้ำหนักวัตถุ 1 ชิ้น 2 กิโลก็อาจประเมินว่าหนักหรือเบาก็ได้ นะครับ กระบวนการประเมินประกอบด้วย3ส่วนคือ 1. ผลที่ได้จากการวัด เกณฑ์ที่ตั้งไว้ แล้วก็การตัดสินคุณค่านะครับ เรามาดูการวัดและประเมินผลก่อนการเรียนนะครับ การวัดและประเมินผลนะครับ การวัดและประเมินผลก่อนการเรียน เป็นการวัดและประเมินผลผู้เรียนในสภาวะที่เป็นปัจจัยป้อน มีเป้าหมายเพื่อ สำรวจตรวจสอบความพร้อมหรือ พื้นฐานหมายอันนี้ก่อนเรียนมีเป้าหมายเพื่อสำรวจตรวจสอบความพร้อมหรือพื้นฐานนะครับ การวัดการประเมินผลระหว่างสอน เป็นการวัดประเมินผลผู้เรียนเมื่อเรียนจบนะครับ การวัดและประเมินผลหลังการสอน หมายถึงเป็นการวัดประเมินผลหลัง เสร็จสิ้นการเรียนการสอนรายวิชานะครับ ผลละอ่านนะระหว่างสอนคือ เราเมื่อจบหน่วยเราก็สอนเราก็สอบใช่ไหมแต่หลังการสอนเป็นการวัดผลประเมินผลหลังสิ้นสุดการสอน รายวิชานะครับ นี้บูมและคณะได้ตั้งไว้พฤติกรรมการ วัดออกเป็น3ลักษณะนะครับ พุทธิพิสัย จิตพิสัย และทักษะพิสัย นะครับ พุทธิพิสัยคืออะไร การวัดเกี่ยวกับความรู้ความคิดนะครับ ด้านสมอง จิตวิสัยคือ การวัดเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดด้านอารมณ์ นะครับ ทักษะวิสัยคือการวัดเกี่ยวกับการใช้กล้ามเนื้อ การ ใช้ประสาทสัมผัสส่วนต่างๆของร่างกาย วัดด้าน ปฏิบัตินะครับ นี่วัดด้านปฏิบัติ ทีนี้ดูข้อ2หน้า2จุดมุ่งหมายของการวัดผล นะครับ จุดมุ่งหมายของการวัดผล 1. วัดผลเพื่อพัฒนาสมรรถภาพของนักเรียน วัดผลเพื่อพัฒนาสมรรถภาพของนักเรียนหมายถึง การวัดผลเพื่อดูว่านักเรียนบกพร่องหรือไม่ เข้าใจเรื่องใดหรือไม่นะครับ ครูพยายามอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ความเจริญงอกงามตามศักยภาพของนักเรียน วัดผลเพื่อ วินิจฉัย นะครับ หมายถึงการวัดเพื่อค้นหาจุดบกพร่องของนักเรียนว่ามีปัญหา ว่ายังเกิดการเรียนรู้ตรงจุดไหนเพื่อหาช่องทางช่วยเหลือ วัดผลเพื่อจัดอันดับหรือจัดตำแหน่งนะครับ ก็คือวัดผลเพื่อ วัดว่าใครอันดับ 1 2 3 วัดผลเพื่อเปรียบเทียบหรือ เพื่อทราบพัฒนาการของเด็ก นะครับ หมายถึงการวัดผลเพื่อเปรียบเทียบความสามารถของนักเรียนเอง เช่นการทดสอบก่อนเรียนหรือหลังเรียน 5. การวัดผลเพื่อพยากรณ์หมายถึงการนำผลที่ไปคาดคะเนหรือทำนายเหตุการณ์ต่างๆ 6. การวัดผลเพื่อประเมินผล หมายถึงการวัดเพื่อนำผลที่ได้มาตัดสิน หรือสรุปคุณภาพของการจัดการ ศึกษาว่ามีประสิทธิภาพสูงหรือต่ำควรปรับปรุงอย่างไรนะครับ หลักการวัด นะครับหลักการวัดผลการศึกษา มีหลักการใดบ้างนะครับ ต้องวัดให้ตรงกับจุดมุ่งหมายของการเรียนการสอน นะครับ ก็คือ ตรงกับวัตถุประสงค์นะครับตัวนี้ 2 เลือกใช้เครื่องมือวัดที่ดีและเหมาะสม 3 ระวังความคลาดเคลื่อนหรือความผิดพลาดของการวัด 4 ประเมินผลการวัดให้ถูกต้อง 5 ใช้ผลการวัดให้คุ้มค่า นะครับ 5 เครื่องมือในการวัดทีนี้ นะครับนี่ออกบ่อยเครื่องมือในการวัด เครื่องมือในการวัดและประเมินผลนะครับมีอยู่8เครื่องมือนะครับมีการสังเกต การสัมภาษณ์แบบสอบถามการจัดอันดับการประเมินผลจากสภาพจริงการวัดผล ภาคปฏิบัติการประเมินผลงานโดยใช้แฟ้มสะสมงานแล้วก็แบบทดสอบ นะครับ ก็จะมีอยู่8อันดับนะครับการสังเกตทำยังไงเรามาดูแต่ละอันนะครับ การสังเกตนะครับ การสังเกตคือการพิจารณาปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อค้นหาความจริงบางประการโดยอาศัยประสาทสัมผัสของผู้สังเกตโดยตรงรูปแบบการสังเกต นะครับก็จะมี1สังเกตโดยผู้สังเกตเข้าไปร่วมในเหตุการณ์หรือกิจกรรม นะครับ2สังเกตโดยผู้สังเกตไม่ได้เข้าไปร่วมในเหตุการณ์นะครับ มีอยู่2แบบนะครับ ถ้าเข้าไปร่วมในเหตุการณ์หมายถึงการสังเกตที่ผู้สังเกตเข้าไปมีส่วนร่วมหรือคลุกคลีในหมู่ผู้สังเกตและอาจร่วมกิจกรรมด้วย นะครับถ้าไม่ได้เข้าไปร่วมเหตุการณ์หมายถึง การสังเกตที่ผู้ถูกสังเกตอยู่ภายนอกวงหรือผู้ถูกสังเกตหรือ สังเกตในฐานะเป็นบุคคลภายนอก นะครับ การสัมภาษณ์นะครับ การสัมภาษณ์คือการสนทนาหรือการพูดโต้ตอบกันอย่างมีจุดมุ่งหมาย เพื่อค้นหาความรู้ความจริงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้านะครับรูปแบบคือการสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้าง โดยไม่มีแบบสัมภาษณ์หรือไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ และการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างคือมีจุดมุ่งหมาย มีแบบสอบถามไปถามนะครับแบบสัมภาษณ์ไปถาม 3แบบสอบถามนะครับ แบบสอบถามก็จะมี เป็นเครื่องมือที่นิยมใช้กันมาก โดยเฉพาะเก็บข้อมูลทางสังคมศาสตร์ ทั้งนี้เพราะเป็นการ วิธีการที่สะดวกนะครับ สามารถวัดได้กว้างขวาง ก็จะมีแบบสอบถามแบบเปิดแบบปิด นะครับ แบบเปิดคือแบบสอบถาม ไม่ได้กำหนดคำตอบไว้นะครับ ตอบได้อิสระ เพราะว่า ผู้ตอบนี่สามารถคิดวิเคราะห์ได้เองนะครับ ข้อเสียคือเสียเวลานะครับ เป็นแบบสอบถามที่ยาก ทีนี้ถ้าแบบปลายปิดนะครับ ปลายปิดนี่ เป็นข้อให้เลือกนะครับ ซึ่ง เลือกสร้างขึ้นโดยคาดว่าผู้ตอบสามารถเลือกได้ แบบสอบถามปลายปิดแบ่งออกเป็น4ชนิดนะครับ ตรวจสอบรายการนะครับ เป็นการ รายการของคำถามที่เกี่ยวกับคำสัมพันธ์ กับลักษณะของพฤติกรรมต่างๆนะครับ เช่น มีไม่มีจริงไม่จริงอย่างนี้ มาตราส่วนประมาณค่านะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ระดับความเข้มให้พิจารณาตั้งแต่3ระดับขึ้นไป เห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วยไม่แน่ใจ หรือไม่เห็นด้วยนะครับ 3 การจัดอันดับนะครับ มักตอบอยู่ในความสำคัญหรือคุณภาพ โดยให้ผู้ตอบเรียงความ สำคัญมากไปหาน้อย นะครับ ตัวอย่าง ท่านเลือกเรียนครูเพราะเหตุผลใด แล้วก็เรียงอันดับมากไปหาน้อยนะครับ 2.4 แบบเติมคำสั้นๆ ปัจจุบันท่านอายุเท่าไหร่ กี่เดือนกี่ปีนะครับ อันนี้ ข้อ 4 การจัดอันดับ เป็นเครื่องมือเครื่องวัดผลให้นักเรียนหรือผู้ได้รับแบบสอบถาม เป็นผู้ตอบโต้โดยจัดอันดับความสำคัญนะครับ และจึงให้คะแนนและภายหลังการประเมินนะนี่การจัดอันดับ ข้อ 5 การประเมินผลจากสภาพจริงตัวนี้ใช้ของอาชีวะ หมายถึงกระบวนการสังเกตการบันทึกการรวบรวมข้อมูลจากงานและวิธีการที่นักเรียนทำการประเมินผลการตามสภาพจริง ให้นักเรียนสามารถแก้ไขปัญหาได้และค้นพบ ผู้ผลิตความรู้ ของนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง รวมถึงเน้นพัฒนาการเรียนการรู้ของนักเรียน ตัวนี้ตามภาพจริงนะครับ ตามระเบียบของ การวัดและประเมินผล ปวช.
ปี 62-63 ตัวนี้นะครับ อันนี้อยู่ในของอาชีวะนะครับ ความสำคัญของการประเมินผลจากสภาพจริง การเรียนการสอนการวัดประเมินผลจากสภาพจริงจะเอื้อให้นักเรียนสามารถเรียนได้อย่างเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล เป็นการเอื้อต่อการเรียนการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลาง เป็นการเน้นให้นักเรียนได้สร้างงาน เป็นการผสมผสานให้กิจกรรมการเรียนการรู้การประเมินผล เป็นการลดภาระซ่อมเสริมของครูนะครับ คือถ้าเด็กเข้าเรียนนี่ต้องมีคะแนนนะครับ ตามสภาพจริง เด็กก็จะผ่านได้ง่ายนะครับ 6. การวัดผล ภาคปฏิบัติ เป็นการวัดปฏิบัติ เป็นการวัดผลงานที่ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ ซึ่งสามารถวัดได้ทั้งกระบวนการและผลงาน ในสถานการณ์จริง หรือในสถานการณ์จำลอง สิ่งที่ควรคำนึงถึงในการสอบคือ ขั้นเตรียมงาน ขั้นปฏิบัติงาน เวลาที่ใช้ในการทำงาน และก็ผลงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นภาคปฏิบัติ ก็จะร่วมกับข้อ 5 ก็คือตามสภาพจริงนะครับ ข้อ 6 นี่ ข้อ 7 ประเมินผลโดยใช้แฟ้มสะสมงาน เป็นแนวทางการประเมินผลโดยการรวบรวมข้อมูลที่ครูและผู้เรียนทำกิจกรรมต่างๆมารวมกันโดยกระทำต่อเนื่องตลอดภาคเรียน ดังนั้นการวัดผลและประเมินผลโดยใช้แฟ้มสะสมงานส่วนหนึ่งจะเป็นการกิจกรรมสอดแทรกอยู่ในสภาพการเรียนประจำวัน โดยกิจกรรมที่สอดแทรกเหล่านี้จะวัดและเนื้อหาเกี่ยวกับการสภาพจริง ปัจจุบันที่ แบบทดสอบนะครับทีนี้ ข้อสุดท้ายแบบทดสอบ แบ่งออกเป็น7นะครับ7แบ่งออกได้หลายลักษณะนะครับ มี7แบบก็คือแบบที่1แบ่งตามสภาพ สมรรถภาพที่วัดนะครับ แบ่งออกเป็น3ประเภท 1 แบบทดสอบ วัดผลสัมฤทธิ์ นะครับ ก็จะมีแบบทดสอบที่ครูสร้างขึ้นกับแบบทดสอบตามมาตรฐานนะครับ 2 แบบทดสอบวัดความถนัดนะครับ มุ่งเน้นสมรรถภาพสมองของผู้เรียนตัวนี้ ก็แบบทดสอบวัดความถนัดทางการเรียน แบบทดสอบวัดความถนัดเฉพาะด้าน นะครับ 3 แบบทดสอบ วัดบุคลิกภาพทางสังคม นะครับ ก็คือแบบทดสอบวัดเจตคติที่มีต่อบุคคล ทดสอบความสนใจที่มีต่ออาชีพการศึกษา แบบทดสอบวัดความปรับตัว เช่นการปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆนะครับ 2 การแบ่งตามลักษณะการตอบ ทดสอบภาคปฏิบัติ นะครับ ทดสอบการข้อเขียนหรือทดสอบปากเปล่า แบ่งตามเวลาที่กำหนดก็คือแบบทดสอบที่กำหนดเวลาในการตอบ กับแบบที่ไม่ได้กำหนดเวลาในการตอบ 4 แบ่งตามจำนวนผู้เข้าสอบ แบ่งตาม 5 แบ่งตามสิ่งเร้าของการถาม 6 แบ่งตามลักษณะของการใช้ประโยชน์ แล้วก็ 7 แบ่งตามเนื้อหาของข้อสอบใน ฉบับนั้นนะครับ ก็คือแบบอัตนัยและแบบปรนัย ตัวนี้จะเป็น ที่ใช้ กันเยอะนะครับ อัตนัยคืออะไร อัตนัยคือ ปลายเปิดนะครับ แบบทดสอบที่มีเฉพาะคำถามนักเรียนต้องคิดเอง ปรนัยคือกขคง นะครับ ตามมาตรฐานปวชมี4ช้อย ปวส5ช้อยนะครับ การสร้างแบบทดสอบชนิดต่างๆนะครับ การสร้างแบบทดสอบชนิดต่างๆ 1แบบทดสอบอัตนัยหรือ ความเรียงนะครับ ลักษณะทั่วไปเป็นข้อสอบที่มีเฉพาะคำถามและให้ ผู้เขียนนี้ตอบอย่างเสรี หลักการสร้างคือ เขียนคำชี้แจงเกี่ยวกับวิธีการตอบให้ชัดเจน ควรเขียนคำถามให้ชัดเจน และควรใช้คำถามที่ให้ความคิดเช่น จงอธิบาย จงวิเคราะห์ กำหนดเวลาให้ตอบ นานพอสมควร เลือกถามเฉพาะจุดที่สำคัญ ถามคำถามแต่ละข้อมีความยากง่ายไม่เท่ากัน ข้อ 2 ข้อสอบแบบการถูกผิดนะครับ ปรนัยนะครับ ลักษณะทั่วไปคือ มี2ตัวเลือกเช่น ถูกผิด ใช่ไม่ใช่นะครับ เขียนคำถามให้รัดกุมสั้นๆ เขียนคำถามด้วยภาษาง่ายๆ ชัดเจนตรงไปตรงมานะครับ ออกข้อสอบ ให้มีข้อถูกกับข้อผิดจำนวนใกล้เคียงกัน หลักการให้คะแนนไม่ควรใช้วิธีหักคะแนนหรือติดลบในข้อสอบ ตอบผิดนะครับ 3 ข้อสอบแบบเติมคำ ข้อสอบแบบเติมคำ ลักษณะทั่วไปเป็นข้อสอบที่ประกอบด้วยประโยคข้อความที่ยังไม่สมบูรณ์แล้วให้ตอบเติมคำประโยค หลักการสร้างไม่ควรใช้ข้อความหรือประโยคจากหนังสือแล้วตัดบางคำ หรือบางข้อความออกมาใช้เป็นคำถาม คำตอบที่ต้องการให้เติมหรือที่ถูกต้องต้องเป็นคำตอบที่เฉพาะเจาะจงไม่ตีความหมายใน แต่ละข้อความให้เติมแห่งเดียวตอนท้ายของประโยคหรือข้อความแต่ถ้าจำเป็นอาจเว้นให้เติมส่วนอื่น ตำแหน่งที่เติมต้องเป็นจุดสำคัญจริงๆ 4 ข้อทดสอบแบบสั้นๆ นะครับ หลักการสร้างคือ คำตอบที่ต้องการมักจะสั้นเป็นคำเดียววลีเดียวหรือประโยคสั้นๆคำตอบที่ได้ต้องเป็นประโยคต้องเป็นประเภทตายตัวแน่นอน มักจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับสัตว์กฎนิยามทฤษฎีหลักการ ทำข้อสอบแบบจับคู่นะครับ ลักษณะทั่วไปเป็นข้อสอบเลือกตอบชนิดหนึ่ง โดยมีคำหรือข้อความแยกออกจากกัน2ชุดนะครับ ตัวเลือกต้องมีจำนวนมากกว่า 2-4 ข้อ ตัวยืนควรจะมีจำนวน 5-15 ข้อ ถ้าตัวยืนมีจำนวนน้อยไปจะจับคู่หาคำตอบได้ง่ายมาก ข้อความในแต่ละชุดต้องเป็นเอกพันธ์ ตัวยืนในแต่ละข้อมีโอกาสจับคู่กับตัวเลือกทุกข้อ ข้อสอบในชุดนี้ตัวยืนต้อง ตัวเลือกทุกข้อต้องอยู่ในหน้าเดียว ต้องระบุความสัมพันธ์ของข้อความทั้งสองชุดให้ชัดเจน รูปแบบของข้อสอบจับคู่ส่วนใหญ่จะใช้ ผู้ตอบนำอักษร หน้าข้อความทางขวามือไปในส่วนวงเล็บหน้าข้อความทางซ้ายมือจะคิดว่าสัมพันธ์กัน ข้อสอบ เลือกตอบนะครับ ข้อสอบเลือกตอบนะครับ หลักการคือ ลักษณะทั่วไปเป็นคำถามแบบเลือกตอบจะประกอบด้วยตัวเลือกที่เป็นคำตอบถูกและตัวเลือกที่เป็นตัวลวง และคำถามแบบเลือกตอบที่ดีนิยมใช้ตัวเลือกที่ใกล้เคียง กันดูเผินๆจะเห็นว่าทุกตัวถูกต้องหมด 1. หลักการสร้างครับ เขียนตอนนำ ให้เป็นประโยคคำถามสมบูรณ์อาศัยเครื่องหมาย คำถามนะครับ ปรัสนีเครื่องหมายปรัสนี เน้นเรื่องจะถามให้ชัดเจนและตรงจุดไม่คลุมเครือ ควรถามในเรื่องที่มีคุณค่าต่อการวัดหลีกเลี่ยงการคำถามปฏิเสธอย่าใช้คำพูดเฟือยเขียนตัวเลือก ให้เป็นเอกพันธ์ควรเรียงลำดับตัวเลขให้ ในตัวเลือกต่างๆเขียนตัวเลือกให้อิสระขาดจากกัน ควรมีตัวเลือก 4-5 ตัวอย่าแนะคำตอบ ครับตัวนี้ ลักษณะสำคัญของเครื่องมือ การศึกษานะครับเครื่องมือ ผลทางการศึกษาตัวนี้ เอามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะสำคัญ ความเที่ยงตรง นะครับความเที่ยงตรง สามารถ วัดได้ตรงตามวัตถุประสงค์หรือสิ่งที่ต้องการวัดนะครับความเที่ยงตรงตามเนื้อหา คือการวัด นั้นสามารถวัดได้ครอบคลุมเนื้อหาก็คือเท่ากับหาค่า IOC นะครับ ก็คือความเที่ยงตรงตามเนื้อหาคือ IOC ความเที่ยงตรงเชิงสัมพันธ์คือเด็กเก่งจะได้คะแนนสอบสูงส่วนเด็กอ่อนจะได้คะแนนสอบต่ำความเที่ยงตรงตามโครงสร้าง คะแนนจาก แบบวัดมีความสอดคล้องกับลักษณะพฤติกรรม ของจริงของเด็กนะครับ 2. ความเชื่อมั่น แบบทดสอบที่ดีต้องมีความเชื่อมั่นได้ว่าผลจากการวัดคงที่แน่นอนไม่เปลี่ยนไปมา การวัดครั้งแรก เป็นอย่างไรการวัดซ้ำอีกครั้งโดยแบบทดสอบ ชุดเดิม ผู้ถูกทดสอบกลุ่มเดิมวัดกี่ครั้งผล การวัดควรจะเหมือนเดิม ความเชื่อมั่นมีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1.00 นะครับอันนี้ออกข้อสอบนะครับความเชื่อมั่นอยู่ระหว่างค่าใด 0 ถึง 1 นะครับ 0 ถึง 1.00 ความเป็นปรนัย ความชัดเจนความถูกต้องความเข้าใจกันนะครับผู้อ่าน ข้อสอบทุกคนเข้าใจตรงกัน ผู้ตรวจทุกคนให้คะแนนตรงกัน แปลความหมายของคะแนนให้ตรงกันนี่ความหมายของคำว่าปรนัยนะ ความยาก นะครับ แบบทดสอบที่ดีต้องมีความยากง่ายพอเหมาะคือไม่ยากเกินไปหรือไม่ง่ายเกินไป ค่าเฉลี่ยความยากง่าย ข้อทั้งหมดฉบับสูงกว่า 0.5 ถือว่าข้อสอบง่าย หรือค่อนข้างง่าย ค่าต่ำกว่า 0.5 ถือว่าทดสอบนั้นค่อนข้างยาก นะครับความยากคือ p มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1 ถ้าค่า p สูงนะครับแสดงว่าคำถามนั้น มีผู้ตอบถูกมากแสดงว่าข้อสอบนั้นง่ายนะครับนี่จำไว้นะครับ ถ้า p สูงคือข้อสอบง่ายถ้า p ต่ำ มีคนตอบคำถามนี้ถูกน้อยแสดงว่าข้อสอบยาก อันนี้ในออกข้อสอบแล้วนะครับค่า p สูงค่า p ต่ำ แบบทดสอบที่ดีค่า p อยู่ระหว่าง 0.2 ถึง 0.8 0.2 ถึง 0.8 อำนาจจำแนก แบบทดสอบที่ดีต้องสามารถจำแนกผู้สอบได้ที่มีความสามารถเก่งอ่อนต่างกันออกไปนะครับ โดยคนเก่งจะตอบข้อถูกมากกว่าคนอ่อน ความจำแนก รายข้อนะครับหรือ R ของแบบทดสอบมีค่าระหว่าง -1 ถึง -1 ถึง 1นะครับ -1 ถึง 1หากค่าเฉลี่ยของอำนาจจำแนก ข้อเท่ากับหรือมากกว่า 0.2 แสดงว่าแบบทดสอบนั้น จำแนกได้นะครับคือ 0.2 นะ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นการวัดและประเมินผลการศึกษานะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ